ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งนะครับในทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของฤกษ์ให้โชคนะฮะ นะครับแล้วก็ดาวนำโชคผมอัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับติดตามชมกันได้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของฤกษ์ให้โชคนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าสู่ช่วงฤกษ์ให้โชคนะครับ เรามาดูผลงานเก่าของเรากันก่อน นะครับผลงานเก่าของเรานะครับในวันที่งวด16ตุลาคม นะครับเด่น2นะครับบน372ล่าง38นะครับมี83นะครับผมนะฮะ นะครับ ต่อมานะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับให้5กับ7เด่นครับบน037ล่าง95นะครับมี73กับ95นะครับชัดเจนนะฮะ ต่อมานะครับ16พฤศจิกายนนะครับเราให้5เด่นนะครับบน761ล่าง57นะครับมี61นะครับ นะฮะ นะครับก็เป็นที่ เรียกว่า เข้ากันไปนะครับใครที่ติดตามปฏิทินเราก็จะได้ ตรงจุดนี้ไปนะครับได้ไปเยอะเลยแหละ <laughs> นะฮะคุ้มนะครับผมยังบอกว่าคุ้มอยู่ดี นะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่มันคือเรื่องจริง นะฮะ นี่นะครับปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะครับของท่านอาจารย์ต่ายนะครับ สดๆร้อนๆของใหม่ นะฮะยิ่งซื้อเร็วท่านยิ่งได้เปรียบนะครับ นะฮะเราพิสูจน์กันมาแล้วด้วย ผลงานนะครับท่านไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยท่านไปย้อนท่านไปติ๊กได้เลยนะครับ มันเข้าเยอะมาก นะฮะมูลค่า 2,999 บาทนะครับแถมฟรีตัวนี้เลย นี่ กำไรปีเสีย นะครับ กำไรปีเสียนะครับแถมฟรีอันนี้นะ ครับ ซื้อเล่มนี้ แถมฟรีอันนี้ด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมชั่นดีจริงๆนะครับปีใหม่ นะครับโอเคนะครับแล้วก็ ถ้าอยากติดต่อท่านอาจารย์ต่ายนะครับนี่เลย นะครับท่านอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ 0909282626 นะครับ 0909282626 นะครับ ID Line ก็ 635519 นะครับ 635519 นะครับแคปกันไว้นะครับ โอเคนะครับ นะฮะโอเคครับทีนี้เรามาดู ในส่วนของฤกษ์ให้โชคนะครับ วันที่30ธันวาเนาะ นะฮะอ้อมีแฟนคลับถามมานะครับว่า จาน ไอ้ดำกับแดงต่างกันตรงไหน อย่างนี้ครับ สีดำกับสีแดงต่างกันตรงที่สีดำเนี่ยจะเป็น เลขที่ไม่เด่นนะครับ คือผมมีเลข27ตัวถูกไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ1 2 3นะคลิปนี้สามารถตั้งใจฟังได้นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะงงนะครับเดี๋ยวผมขยับอันนี้ออกให้ โอเค นะฮะผมมีเลขอยู่27ตัวถูกไหม1 2 3 4 5 6 3 1 9 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 3 27นะครับผมตัดมาจาก00ถึง99 100ตัวเลขเหลือ27ตัวเลข แต่เพื่อให้ทุกท่านดูมันได้ง่ายขึ้น เล่นลงมาได้ง่ายขึ้นผมพยายามจะบีบไซส์ตัวเลขให้เล็กลงโดยการใช้สี นะฮะซึ่งการใช้สีคือ ใช้สีแดงเป็นเด่นในวันนั้น นะครับสีแดงคือเลขที่เด่นในวันนั้น นะครับก็จะเหลือ3 6 9 12 15ตัวเท่านั้นเอง นะฮะแต่หมายความว่าความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับมันมี27ตัว แต่ผมพยายามบีบให้มันเล็กลงให้มันเหลืออยู่15ตัว นะครับจะได้เล่นกันง่ายๆ นะครับซึ่งความน่าจะเป็นนะครับคณิตศาสตร์มันอาจจะออกในแนวของสีดำบ้างก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใน27ตัวนี้อยู่ที่ท่านชอบถ้าท่านชอบสีแดงตัวเด่นตัวไหนท่านก็เลือกซื้อตรงนั้นเลยนะครับได้หมดนะฮะ นะครับหรือผ่านสถานที่ที่ผมบอกแล้วท่านชอบท่านก็ซื้อ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่าน อยากจะให้เน้นลงไปก็คือวันนั้นเพชฌฆาตฤกษ์เด่น 155395 นะครับ155395เป็นแบบนี้นะครับ155395นะครับสีแดงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงแต่วันนั้นที่หวยออกก็วันนั้นที่สลากกินแบ่งออก155395เป็นแบบนี้ นะฮะ155395 752920 385626นะครับสีแดงคือเลขทั้งหมดเนี่ยคือความน่าจะเป็นที่จะออก นะครับแต่สีแดงคือผมบีบลงมาให้ นะครับสีแดงคือบีบลงมาให้นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านชอบสีดำ ท่านก็จะซื้อตามสถานที่ที่ผมบอก นะครับ นะฮะมันก็จะเด่นในสถานที่ที่ผมบอก นะครับเกิดบางท่านทำกิจกรรมมาแล้วเอ้าอยากจะได้เลข46อะเลขอื่นไม่ชอบอะสีแดงไม่ชอบท่านก็ซื้อได้นะครับ แต่ให้ซื้อในสถานที่ที่ผมบอกหรือใกล้เคียง ที่ผมพูดถึง นะครับโอเคเพราะฉะนั้น เรามาดูกัน อ่ะทางนี้ง่ายดี นะฮะโอเคนะครับนี่ทางนี้นะเดี๋ยวผมจะขยับให้นะ นะฮะ เลขแรกนะครับเป็นของชาว ทลิโทเลอร์นะครับทลิโทเลอร์คือเลขที่เกี่ยวข้องกับอ๋อมันแสงมันสองนะโอเคอย่างนี้ก็ได้ นะครับทลิโทเลอร์เนี่ยเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ การสู่ขอหญิงสาวนะครับการสู่ขอหญิงสาวนะ เลขที่เด่นวันนั้นคือ542219นะครับ542219นะครับแต่ถ้าเกิดมันสีดำแสดงว่า มันยังเด่นไม่เท่าพวกนี้สีแดง สีแดงมันเด่นกว่าเท่านั้นเองแต่ถามว่ามีความน่าจะเป็นที่จะออกไหมมี นะครับ542219นะ ฮะ สภาวะวันนั้น ชาวทลิตโทเลอร์มีความกังวลในจิตใจสูงนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนะรักษาจิตใจให้ดีนะครับ มีสมาธินิดนึง นะฮะมีความกังวลมีความเครียดนะครับ นะฮะระมัดระวังหน่อยในเรื่องนี้นะครับ นะฮะระมัดระวังในเรื่องนี้นิดนึงนะครับความกังวลความเครียดนะ โอเค ต่อมาทลิตโทเลอร์ไว้ทำอะไรบ้างทลิตโทเลอร์ไว้สู่ขอหญิงสาวครับขอความร่วมมือในแง่ของ การร่วมบริจาค ขอความร่วมมือในแง่ของการขอผัดผ่อนหนี้นะครับ ขอหญิงสาวผัดผ่อนหนี้ขอประนีประนอม นะครับใช้ทลิตโทเลิกได้ เริ่มมีประโยชน์นะครับในคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียกล่าวถึงดาวจันทร์ไว้ค่อนข้างมากนะ ฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ขยายความให้ฟังกันทั้งหมด นะครับแต่เริ่มมีประโยชน์แน่นอนกลุ่มดาวทั้ง20กลุ่มดาวทั้ง9ส่วนใหญ่เนี่ยมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะ ฮะต่อมานะครับมหัทโนฤกษ์นะครับฤกษ์เศรษฐี นะครับเด่น284736 284736นะครับชาวมหัทโนฤกษ์เป็นไงบ้างวันนั้นมีความสุขสมหวัง ในเมื่อไพ่ยิปซีก็ดีด้วย เลขก็เด่นด้วยเพราะงั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับ284736นี่นะครับ The Lover นะฮะก็จะสมหวังไปด้วยความรักครับมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขสมหวังในความรักนั่นเอง นะฮะนะครับ อันนี้มีแฟนคลับบางส่วนบอกมาว่า ให้ผมพูดให้เคลียร์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะพยายามพูดให้เคลียร์มากขึ้นทั้งในส่วนของดาวนำโชค นะครับในเรื่องของดวงเมืองนะครับในการปฏิบัติตัวในวันนั้นและในส่วนของเรื่องให้โชคผมจะพยายามเคลียร์ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีมันผมงานเยอะนิดนึงมันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่ต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับให้นะครับขอบคุณมากที่ให้เตือนกันมานะครับต้องขอบคุณแฟนคลับมากจริงๆนะครับผม นะฮะโอเคครับต่อมานะครับโจโรเลอร์ไว้ทำอะไรล่ะฟังดูน่ากลัว นะฮะ มหาธโนคือเรื่องเศรษฐีเอาไว้ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ นะครับสอบอะไรก็ได้ เลิกครอบจักรวาลเลยครับมหาธโนทำได้หมดเปิดคฤหาสน์ทำนู่นทำนี่ทำได้หมด นะครับแล้วโจโลฟังดูแล้วมันแปลกๆโจโลเลิกไว้สำหรับสมัครงานครับ หรือการเข้าช่วงชิงการแข่งขันในตำแหน่งสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสสการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเขาไว้ใช้เข้าตีตั้งค่ายนะครับ ก็คือใช้สำหรับการฉวยโอกาสต่อสู้ กับคู่ต่อสู้นะครับหรือบางครั้งก็ใช้สำหรับในการเปิดโรงพักก็ได้ นะครับเปิดโรงพักก็จะมีเพชฌฆาตเลิกกับโจโลเลิกนะค่ายทหารโรงพักอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหน่วยทางยุทธวิธีและส่วนใหญ่ใช้โจโลเลิกก็ได้ นะครับนะฮะพรรคการเมืองก็ได้นะครับโจโรเลอร์ได้แข่งขันเก่งๆนะครับเลขเด่นคือ5 2 4 6 8 9สีดำคือ มันเด่น แต่มันยังเด่นไม่เท่าสีแดงนึกออกไหมครับ5 2 4 6 8 9เลขเด่นมี27ตัวแต่แดงมันเด่นกว่าดำผมบอกงี้แดงมันเด่นกว่าดำแต่ดำก็มีโอกาสจะออกเพราะงั้นถ้าเกิดจะซื้อเลขพวกนี้ซื้อที่ไหนล่ะก็ซื้อตอนไหนก็ได้ครับไอ้5 2 4 6 8 9เพราะโจโลแปลว่าฉกฉวย ฉับไวนะครับซื้อช่วงไหนก็ได้ แล้วไพ่ยิปซีว่ายังไงวันนั้น Strength เหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยอ่ะอย่างมหัทโนเนี่ยแดงด้วยเด่นด้วยใช่ไหมแล้วก็มี Lover ด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นมหัทโนจะต้องเด่นกว่าโจโลถูกไหมครับ นี่ Strength นะครับความเข้มแข็งนะครับจะผ่านอุปสรรคไปได้แต่เหนื่อยหืดขึ้นคอนิดนึง นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในโจโลเลิกที่เกิดในโจโลเลิกนะครับต้องระมัดระวังเรื่องความเหน็ดเหนื่อยนิดนึง นะครับโอเคต่อมาฤกษ์ครอบจักรวาลอีกฤกษ์หนึ่งเหมือนกันภูมิปาโลฤกษ์ ภูมิปาโลฤกษ์คืออะไรภูมิปาโลฤกษ์คือฤกษ์ที่กระทำเกี่ยวกับความมั่นคงครับสร้างบ้านลงเสาเอกตั้งเสาเอก ลง เกี่ยวกับความมั่นคงลงหลักปักฐาน ซื้อบ้านย้ายเข้าบ้านยกพาเข้าบ้านได้หมดเลย นะครับเลขที่เด่นคือ6 8 2 4 3 2 6 8 2 4 และ 32 นะครับ สภาวะไพ่ในวันนั้นคือ Justice มีการตัดสินเพราะนั้นชาวภูมิปาโลเลิกปลายปีแล้วระวังเรื่องสรรพากรให้ดี นะครับดูแลให้ดีนะครับเกี่ยวกับสรรพากร นะครับนะฮะ ยื่นภาษียื่นอะไรให้ถูกต้องนะครับ สำหรับคนที่เกิดในฤกษ์นี้นะ ระวังหน่อยนะครับระวังนิดนึง นะฮะเลขเด่นคือ6 8 2 4 3 2นะครับอย่าลืมนะโอเค ต่อมา เทสาตีครับเทสาตีคือเลือกพ่อค้า ห้างสรรพสินค้าตลาดนะครับ เลขที่เด่นคือ7 8 9 4 8 5เทสาตีเลือกเราไว้เปิดเลือกอะไรบ้างครับ1ไว้เปิดตลาด2ไว้เปิดที่ที่มีคนเยอะๆเช่นห้างสรรพสินค้า นะครับโรงแรมนะครับเพื่อต้องการให้คนคึกคักบางทีก็ใช้เปิดรีสอร์ทชั่วคราวก็ได้โรงแรมม่านรูดก็ได้ครับ นะฮะและเทสาตีเลิกเนี่ยเป็นฤกษ์ที่ไว้สำหรับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแวดวงกลางคืนทุกชนิดนะครับ ร้านเหล้านะครับที่ไม่ต้องการคนเป็นประจำกินมาแล้วก็จะออกจ่ายตังไปแล้วกลับมากินใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้น มันต้องการความคึกคักเข้ามา นะฮะเพราะฉะนั้นเทศาติฤกษ์ ก็จะใช้สำหรับการเปิดสถานบันเทิงที่เป็นพวกอาบอบนวดได้ด้วยนวดแผนโบราณได้ด้วย นะครับมันใช้กับเรื่องแบบนี้ได้นะครับมันเป็นเทคนิคของแต่ละบุคคลนะ ฮะ นะครับเพราะฉะนั้น 789485 สภาวะวันนั้นของชาวเทศาติฤกษ์เป็นอย่างไร มีคนอุปการะค้ำชูครับ นะฮะ นะครับใครที่เกิดในฤกษ์นี้ช่วงนั้นก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้น นะครับถ้าเกิดติดขัดเรื่องอะไรลำบากเรื่องอะไรก็ยังมีคนสนับสนุนอยู่ นะครับนี่คือข้อดีของคนเกิดเทศาติฤกษ์ในวันนั้นนะครับ นะฮะ ต่อมานะครับ เทวีฤกษ์แน่นอนเทวีรู้กันเลยผู้หญิง ผู้หญิงยังไงอะงง ผู้หญิงเกี่ยวข้องกับสตรีเช่นลูกสาวบุตรสาวนะครับการโกนผมไฟบุตรสาวก็สามารถใช้ฤกษ์นี้ได้ออกรถได้นะครับ เพราะว่าบางทีรถยนต์เนี่ยบางทีเขาตั้งชื่อเป็นผู้หญิงนะในธรรมเนียมตะวันตกบางที่เขาจะตั้งชื่อเรือสังเกตไหมครับตั้งชื่อเรือ หรือว่าตั้งชื่ออะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงได้นะครับแมรี่ไซรัสก็ดี นะครับเอเลนอร์ก็ดีนะครับที่เราเคยได้ยินนะครับผมควีนอลิซาเบธก็ดีเขาจะตั้งชื่อเป็นผู้หญิงนะครับเรือเนี่ย นะฮะเพราะบางทีอาจจะมีความเชื่อเรื่องแม่ย่านางแฝงมาปนมานะครับเพราะฉะนั้น เทวีฤกษ์นะครับได้แก่ 752920 จะใช้เลข2เป็นหลักนะ 752920 นะครับนะฮะเป็นสีแดงนะเน้นนะได้นะครับผม นะฮะสภาวะไพ่รวมถึงโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะครับหรือถ้าเกิดชาวเทวีฤกษ์ถ้าเกิดว่า มีลูกสาวนะ เป็นฤกษ์ที่ใช้ดีสำหรับการสมัครเข้าโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะครับหรือโรงเรียนสอนตัดเสื้อหรือโรงเรียนสอนเสริมความงามความสวยงามนะ ใช้ได้นะครับนะฮะ อันนี้คือ 752920 นะครับ 752920 นะฮะ สภาวะไพ่วันนั้นของชาวเทวีฤกษ์ ตรงตัวมากครับ The Empress แปลว่าราชินีนะครับ มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเสี่ยงเลข 7925 เอ้ย 752920 ก็ทำได้ นะครับเด่นนะครับไพ่24ก็เด่นด้วย นะครับเป็นอะไรที่ดีนะครับ นะฮะ โอเคนะครับความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงความเป็นแม่นะครับการอบอ้อมอุปการี เอาใจใส่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับนะฮะ ต่อมานะครับฤกษ์ที่ออกวันนั้นเลยนะครับฤกษ์เด่นเลยวันนั้น คือเพชฌฆาตฤกษ์ ฤกษ์แห่งการตัด นะครับบางทีก็ทำค่ายทหาร บางทีก็สมัยก่อนเขาเป็นฤกษ์ประหารเลยนะครับเป็นฤกษ์ประหารสำหรับประหารชีวิตเลย นะครับสมัยที่ยังมีกฎหมายในการประหารชีวิตอยู่นะครับ เขาจะประหารชีวิตกันใช้เรื่องนี้เลยนะฮะนะครับ เด่นด้วยวันนั้น155395นะครับ155395นะครับ นะฮะ155395นะ ผมมองอย่างนี้นะมันเด่นนะ155395นะครับ เพชฌฆาตฤกษ์นะครับสำหรับปิดบัญชีก็ได้หย่าร้าง นะครับปิดกิจการ ตกเซ็นสัญญาติดกิจการเลิกกิจการหรือควบรวมกิจการที่ไม่ใช่แบรนด์เก่าอีกต่อไป ใช้เพชฌฆาตฤกษ์ได้นะครับรวมถึงการตั้งค่าย โรงพักเรือนจำได้หมดเลยนะครับเพชฌฆาตฤกษ์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะไปรับตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทางเรือนจำนะครับคุณใช้ฤกษ์นี้คุณจะมีชื่อเสียง วันดูตามสถานการณ์ด้วยนะ สภาวะไพ่ของคนในวันนั้นนะครับ มีความสมบูรณ์มาก perfect นะครับ ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาติต่างแดนด้วยนะครับ ได้รับการเกื้อหนุนนะครับ The Sun นะครับความอบอุ่นพระอาทิตย์ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เป็นเพชฌฆาตฤกษ์นั่นเองนะฮะ นะครับ ต่อมานะครับ ราชาฤกษ์แน่นอนชื่อก็บอกนะครับเรื่องของพระราชา นะครับพระบรมอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นะครับ นะฮะเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่385626 385626นะครับนี่คือเลขที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ นะฮะ นะครับเกิดเดินไปไหนมาไหนไปเจอพระบรมอนุสาวรีย์ถ้าใครสักคนหนึ่งนะครับ สักท่านหนึ่งนะครับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งอะไรก็ได้ที่เกี่ยวแล้วเจอลอตเตอรี่อยากจะซื้อได้เลยนะครับ นะฮะเด่นเหมือนกันนะครับแดงเถือกเลย นะฮะนี่โทษครับ385626แดงเถือกเลย นะฮะสภาวะไพ่วันนั้นนะครับ Tower ระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะมันเด่น ก็จริงแต่ไพ่มันยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับมันเทียบกับ เพชฌฆาตฤกษ์ที่ไพ่สวยด้วยเด่นด้วยไม่ได้ นะครับนะฮะเพราะนี่คือสิ่งที่ใช้ประกอบนะครับ Tower นะครับ ราชาฤกษ์ใช้ Tower เพราะฉะนั้นราชาฤกษ์เด่นแต่มันยังมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอุบัติเหตุให้ดีนะครับคนที่เกิดในราชาฤกษ์นะ ระวังอุบัติเหตุนะครับระวังการตกหกล้มนิดนึง นะฮะตกหกล้มนิดนึง แตกหักทะเลาะเบาะแว้งวิวาทระวังนะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายครับเรื่องแห่งความสงบ แบกหน่อย สมโนฤกษ์นะครับฤกษ์แห่งความสงบฤกษ์ในการเปิด วัดโบสถ์อุโบสถ อะไรก็ได้นะครับ นะฮะ โบสถ์อุโบสถอะไรก็ได้นะครับ346912 346912นะครับ คือเลขของชาวสมโนฤกษ์นะฮะ ไพ่วันนั้นเป็นยังไง The Fool ครับโอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคอันนี้นะครับ วัดครับผม นะฮะวัดนะครับหน้าวัดเลย สามารถซื้อเลขพวกนี้ได้ นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดท่านนึกขึ้นได้ว่าท่านอยากจะเล่นเลขอะไรแล้วท่านนึกถึงสถานที่ ขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันจะซื้อเลขอะไรดี ท่านนึกไม่ออก ท่านเปิดคลิปผม ถ้าเกิดท่านจะขึ้นมาได้ท่านจะต้องซื้อเลขในตอนที่ท่านอยู่ใกล้วัดท่านก็ซื้อนี่เลยแถวๆนี้เลย ได้นะครับ ได้นะครับผมให้ตามสถานที่เผื่อไปด้วยนะครับ นะฮะเลขของผมมันจะมีความพิสดารนิดนึงนะครับมันอาจจะดูเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งท่านเลือกตัดมันออกได้เลยนะครับ นะฮะ ความน่าจะเป็นทั้งหมดคือเลข27ตัวนี้นะครับแต่สีแดงเด่นกว่าสีดำ ผมบีบลงมาให้เล็กลงแล้วถ้าดูตามหน้าไพ่ไปอีกก็จะยิ่งรู้ไปอีกครับว่ามันออกมาดีหรือไม่ดี นะครับนะฮะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้แคปไว้นะครับ เห็นไหมครับโอเคนะ ใกล้ๆก่อนนะ ตัวบนก่อนเพราะมันยาว1 2 3 capture ปั๊บ โอเคข้างล่างอ่ะ1 2 3 capture ทางนี้บ้างโอเค1 2 3 capture ฮะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวเองเกิดฤกษ์ไหนนะครับจะเช็คกับผมเช็คได้ง่ายๆเลยก็คือ โทรมาที่เบอร์นี้ครับ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน 0816174588 อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ 0816174588 ID Line ก็ Judobjj นะฮะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะ ในช่วง ดาวไหนเด่นเอ้ยราศีไหนเด่นราศีไหนดับนะครับราศีไหนมีโชคนะครับมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์แล้วอยากให้ตั้งใจฟังนะครับ นะฮะอยากให้ตั้งใจฟังนะฮะเพราะฉะนั้น ผมต้องขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่ง นี่2อันอย่างนี้ นะครับ ที่มี2อันนะ เพื่อจะชมคลิป นะครับให้ทันท่วงทีนะฮะ แล้วก็ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะฮะพบแต่ประสบโชคนะครับติดตามบ้านดาวนำโชคของเราไปนานๆนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนเฮงปังๆรวยๆในช่วงปีใหม่นะครับ ในผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ